ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับปัมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปัมก็จะมาทำคลิปรีวิวของสิ่งหนึ่งที่มันดังมาสักประมาณเดือนหนึ่งได้แล้ว แล้วปัมก็เพิ่งมีโอกาสสั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ปัมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย ไมค์คาราโอเกะนะคะ เป็นยี่ห้อ Xiaomi รุ่น Mijia K Karaoke นะคะ เป็นไมค์ที่เขาบอกว่ามันเปลี่ยนเสียงได้ถึง 9 เสียงเลย ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงแล้วมันคุ้มค่าไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้กันดูนะคะ แต่ว่าปามาแกะลองไปแล้วรอบนึง ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วปามก็จะบอกว่า ปกติแล้วอ่ะมันจะมีคู่มือกับสายชาร์จ แล้วก็สายเป็น AUX มาให้เนาะ แต่ว่าปามอะลืมไว้ที่คอนโด ซึ่งเดี๋ยวปามจะ insert ให้อีกทีนึงนะคะ
ขออนุญาต insert นะคะ เป็นสายที่เขาให้มาเนาะ ปามลืมไว้ที่คอนโดปามก็เลยต้อง insert ก็ข้างในจะมี เป็นคู่มือนะคะ คู่มือนี้ เป็นภาษาจีนทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นสาย AUX ให้ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ เป็น Type C เนาะ 1 ชิ้น ก็จะมีแค่นี้นะคะในกล่อง
ก็ แกะออกมานะโอ้ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวไมค์ ที่มาพร้อมกับฐานรองแบบนี้นะคะ ซึ่งวัสดุมันไม่ได้กองแกงเลยนะ มันเป็นวัสดุที่ดีอยู่ แล้วก็ตัวหัวไมโครโฟนเนี่ยคือแบบมันใหญ่ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวฟองน้ำอะคือนุ่มและหนามาก มีกลิ่นแบบ กลิ่นหอม เล็กๆ มีกลิ่นหอมอยู่นะ เป็นไมค์ที่หอม ไม่รู้ว่ามันใหม่ หรือว่ายังไงอ่ะเราไปอาจจะเหม็นก็ได้ไม่แน่ใจ <laughs> นี่นะคะก็จะมีเจ้าสองตัวนี้ มาให้นะคะ ก็มาดูกันที่ไมค์ก่อนเนาะ ก็จะเป็นเจ้าฟองน้ำใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ตัวไมค์จะมีปุ่ม power ตรงนี้นะคะ เปิดปิด แล้วก็จะมีปุ่มตรงกลาง เอาไว้กด น่าจะเป็นกดตอนแบบ ตัดเสียงร้องออกอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นกดบวกกดลบเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอมขออนุญาตแกะตัวซองนี้ออกนะ แล้วก็ตรงฐานนะคะ ก็จะมี รูชาร์จแบต แล้วก็รูเสียบ น่าจะเสียบกับหูฟัง เราสามารถใส่กับหูฟังได้เนาะ แล้วก็เป็นรู AUX แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มกดบลูทูธ นะคะ ก็ถือว่า ขนาดกำลังพอดีพอดีมือเลยแบบนี้นะ แล้วก็มาดูกันที่ส่วนตัวฐานนะคะ ตัวฐานก็จะมาเป็นแบบนี้ มันจะมีช่องตรงนี้ ช่องตรงนี้สามารถเอาไว้ใส่มือถือได้ ก็คือแบบสมมติเวลาเราร้องคาราโอเกะใช่ปะ อันนี้มันจะติดเคสอะ ถ้าถอดเคสออกใช่ปะ มันก็จะสามารถใส่ เจ้ามือถืออย่างเงี้ย แล้วก็สามารถร้องเพลงได้เลยแบบดูเนื้อดูโน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีมาก แล้วก็ตรง ฐานของมันนะคะ ก็จะมีการลื่นตัวกันลื่นด้วย แบบว่าถ้าวางแล้ว มันจะไม่ลื่น วางกับพื้นมันก็จะแบบไม่ ขยับไปไหน ก็ถือว่าวัสดุโอเค เยี่ยม นะคะ เราก็จะมาลองกันที่ตัวไมค์เนาะ ตอนแรกเลยก็กดปุ่ม power ค้าง ก็จะมีเสียงแบบนี้ ฮัลโหล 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 มันจะเป็นเสียงแบบก้องก้องกลางวานนิดนึงเนาะ แบบเหมือนก้องก้องอ่ะ เป็นเสียงแบบมีเอฟเฟกต์ ตามหลังอยู่ กดเพิ่มเสียง ฮัลโหล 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 แล้วก็มันจะมีโหมดเปลี่ยนเสียงนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนเสียงได้ 9 เสียง เดี๋ยวจะลองดูเนาะ ก็กดที่ตัวปุ่ม power เหมือนเดิม
轻柔音效。
ก็จะมีเสียงภาษาจีนนี่แหละ ฮัลโหล อันนี้มันก็จะก้องกว่าเมื่อกี้ปะ ใช่ไหม แล้วก็มีเสียง echo อยู่ ตอนท้าย ฮัลโหล
轻柔音效。
ฮัลโหล อันนี้เหมือนเสียง echo ลดแบบลดลงนิดนึง มันจะไม่กังวานมาก
轻柔音效。
ฮัลโหล ฮัลโหล มันเปลี่ยนไหมอะทุกคน ฮัลโหล
轻柔音效。
ฮัลโหล
超级混响音效。
ฮัลโหล วิอันนี้ก้องมาก อันนี้คือเสียงก้องเหมือนแบบเหมือนอยู่ในฮอลล์กว้างๆเลยอะ เสียง echo มันก็จะแบบกว้างมากเลยนะคะ
超级混响音效。
ฮัลโหล อันนี้ยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่เลยอะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
超级混响音效。
คือภาษาจีนมันพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ
超级混响音效。
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
超级混响音效。
ฮัลโหล
民歌音效。
ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ อันนี้เสียง Echo หายไปแล้ว ฮัลโหล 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 ก็คือจะเป็นเสียงธรรมดานะคะ ก็คือถ้าใช้โหมดตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนไมค์ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าเสียงมันดูเพราะกว่าเดิมไหม รู้สึกได้ว่ามันเหมือนมันเพราะกว่าเดิม
民歌音效。
คือหญิงเสียง ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ Echo อันนี้ Echo หายไปเลย ไม่มี Echo แล้ว
民歌音效，领导讲话音效，
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
卡通音效。
ฮัลโหล อุ๊ย อุ๊ย อันนี้เป็นเสียง chipmunk ตัว chipmunk มันจะ <laughs> เสียงเปลี่ยนไป อันนี้คือมันพูดธรรมดานะ พูดธรรมดา ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Palmpalm Channel นะคะ อันนี้จะเป็นเสียง chipmunk นะคะ ต่อไป
卡通音效，
ฮัลโหล ฮัลโหล
怪兽原声音效，
ฮัลโหล เอ้า กลับมาอันเดิมเหรอ ฮัลโหล
A few moments later.
音效，
ฮัลโหล
怪兽音效。
ฮัลโหล อุ๊ย อันนี้เป็นเสียงแบบเหมือน The Masked Singer เลยอ่ะ อันนี้คือพูดเสียงธรรมดานะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Palmpalm Channel นะคะ สนุกอะ
怪兽音效，
ฮัลโหล
原声音效。
ฮัลโหล หมดแล้วเหรอ ฮัลโหล สรุปมันมีกี่เสียงวะเนี่ย ไม่แน่ใจเอ๊ะ ฮัลโหล ลองดูเสียงที่หนึ่งกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
原 KTV 音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
流行音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
轻柔音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
超级混响音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
民歌音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
领导讲话音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
卡通音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
怪兽音效，
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
原声音效。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอเค ครบ 9 แล้วนะคะ ก็ตามที่ได้ยินไปเลย มันก็จะมีทั้งหมด 9 เสียงนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองซื้อมาเล่นดูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวปั๊มจะมาลองร้องเพลงนะคะ เปิดเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้เลย เดี๋ยวลองดูนะ ก็จะต้องไปที่ตัวบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อกับเจ้าตัวไมโครโฟนก่อนเนาะ ไปที่บลูทูธนะคะ จะเป็นชื่อ Mijia เนี่ยแล้วก็เป็นภาษาจีน ตัวนี้ เห็นไหม เราก็กดเชื่อมต่อเดี๋ยวนะ กดเชื่อมต่อแล้วมันก็จะมีเสียงตึ้งขึ้นมาก็แสดงว่ามันเชื่อมต่อกับไมโครโฟนแล้วนะคะอันนี้มันสามารถแทนเป็นลำโพงก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าเวลาเราเปิด ลำโพงอ่ะมันเราเปิด อะไรมันก็จะเป็นแทนตัวลำโพงได้เลย เดี๋ยวสมมุตินะคะว่าปั๊มจะเปิดเพลง สักเพลงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองดู ประมาณนี้ เราก็สามารถใส่ ไว้อย่างนี้ก็วางตั้งทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะจะมี ที่ตัวปรับตัดเสียงร้องสามารถตัดเสียงร้องได้นะเดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้จะมีเสียงร้องคุณนนทนนท์อยู่นะคะก็เดี๋ยวเราจะต้องกดตัวนี้ตัวกลาง
麦克音量调节，伴奏音量调节，消延音开。
นี่เราต้องกดค้างไว้แบบสัก2วิอ่ะเนี่ยเสียงร้องก็คือหายไปแล้วเราก็สามารถร้องได้เลยร้องเพลงได้เลยฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยเขินอ่ะ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ นี่มันก็จะสามารถตัดเสียงร้องได้แบบนี้นะคะก็เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลยก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีเสียงแบบกลัวร้องเพี้ยนมากๆอะไรเงี้ยเราก็เปิดเสียงร้องแล้วเราก็ร้องกับเขาไปได้เลยนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอะมี skill การร้องเพลงนิดนึงเราก็สามารถตัดเสียงแล้วก็ร้องไปเลยได้เลยเลิศ เลิศมากเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นเนาะ ใช้เพลงอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวขอหาเพลงก่อนนะคะ เอาเพลงของคุณอิงดีกว่าเนาะ อ่ะสมมติเป็นเพลงนี้
แก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์มันก็
เสียงแค่เปิดเสียงผ่านอันเนี้ยก็คือเสียงเพราะแล้วนะ
ถูกแล้วใช่ไหม ที่ต้องคร่ำครวญแบบนี
เดี๋ยวเราจะมาตัดเสียงร้องกันนะคะ กดค้างไว้2 วิประมาณ2วิเนาะ
้ เธอ 消原音开。
เนี่ย เสียงมันก็จะหายเสียงร้องมันจะหายไปแต่มันจะเป็นเสียงที่แบบว่าเป็นเบาลงเหมือนเขาเป็นคอรัสไปเลยแล้วเราก็เป็นนักร้องนำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองมาร้องกันดูนะคะ
ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
ที่บอกลาวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันเพิ่งพูดไปเพราะใจร้อนเสียงเพราะขึ้นไหม มันก็ดูดีนะ มันเลิศว่ะแก
消原音关。
ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดีอะ ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเสียงเป็นแบบเสียงชิปมังล่ะเดี๋ยวลองดูนะ
原 KTV 音效、流行音效、轻柔音效、
ฮัลโหลฮัลโหล
超级混响音效、民歌音效、
ฮัลโหล ฮัลโหล
领导讲话音效、
ฮัลโหล
卡通音效。
ฮัลโหลอ่ะเป็นเสียงชิปมังลองดูใหม่นะอ่ะสมมติเอาเพลงใหม่นะคะ เพลงอะไรดีเอ่ย อ่ะสมมติเป็นเพลงนี้
จะวอนขอแค่เพียงเศษหัวใจ
เดี๋ยวตัดเสียงร้องนะ
จากคนที่ 消原音开。
เนี่ยมันจะมีเสียงร้องของนักร้องเบาๆอยู่ในเนี้ยเราสามารถได้ยินได้เป็นคอรัส ก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่รัก ก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่ สนเธอ รู้ไป อีเสียงเนี้ยมันทำให้ฉันร้องเพี้ยนอะตลกอะ มันเลิศอยู่นะแก มันก็แบบเอามาร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆแบบสนุกสนุกกันคนละไมค์อย่างเงี้ยเราก็แบบเปิดเพลงเดียวกันร้องเพลงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเลิศแล้วก็อันนี้มันชาร์จแบตได้อยู่ได้ประมาณ7ชั่วโมงนะคะต่อการชาร์จแบต1ครั้งเนาะ ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่โอเคเลยนะ ในราคาประมาณปอมซื้อมาประมาณ ไม่ถึง 2,000 บาทนะคะจาก Shopee นะเดี๋ยวยังไงปอมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวจะ 12 12 แล้วเนาะลองไปกดโค้ดส่วนลดลองกดซื้อดูนะคะอาจจะได้ on top แบบเยอะน่าจะเยอะอยู่อะน่าจะแบบพันนิดนิดพันกว่าๆอะไรประมาณนี้ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปดูนะคะเจ้าตัวนี้นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ก็ยังไงวันนี้นะคะปอมขอจบการรีวิวไมโครโฟน Xiaomi รุ่น Mijia K Karaoke ไมโครโฟนนะคะไว้ณตรงนี้เลยนะคะ
原声音效。
ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ปั๊มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าต่อไปปั๊มจะไปรีวิวอะไร แล้วก็ไปรีวิวที่เที่ยวที่ไหน เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ปั๊มไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
原声音KTV 音效
ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
轻柔音效
ยบ๊ายบายฮัลโหลฮัลโหล
超级混响音效。
บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ